สวัสดีครับพี่น้อง แฟนหมอลำครับช่องชันเพลิน OFFICIAL ครับบรรยากาศช่วงแลงๆครับ
เด็กน้อยเขาว่าสี่ล่ะเขานั่งบอกกันแค่ เขาว่า ก็เห็นกระเทยเฒ่าคนนั้นโดนแล้ว
ผู้ใดว่า
เขาว่ากระเทยคนใดเด็กน้อยก็พูดนี่แหละพ่อว่าแล้วไปเห็นเจ้าถ่ายคลิปอยู่กระเทยเฒ่าคนนั้นโดนแล้ว กูเห็นกระเทยเฒ่าคนนั้นโดนแล้ว
อืม
แล้วไปเห็นพ่อการยืนถ่ายคลิปอยู่
เปียก เปียกคือบอกจั่งซั้น
บ่ผมบ่ได้เว้าพี่พ่อผู้เว้า
อ้าว
ได้แล้ววันนี้ แล้วไปเห็นแต่พ่อการถ่ายคลิปอยู่
เขาว่าเป็นไง โอเคไป มีข้าวขาวว่าบ่
เขาว่า รถน่ะ มันไป เหยียบโลมาใช่ไหมเขาบอก วิ่งเกียร์โลมาใช่ไหม
เออ
มึงใส่เกียร์โลขี่เมื่อคืนนี่
บ่ใส่เกียร์ดีไหม
บ่ ว่าเขาบอกว่ารถมันใส่เกียร์โลมันเลยเครื่องมันไอ้ อันนั้นไม่ได้เขาบอก
อะไร รอบ
ไอ้กรอบมันบ่ได้มันเลยขึ้นอีนี่เขาว่า เขาจับให้เบิ่ง
เออ
อืม
มันดังอืออือมันเกียร์สิมัน
ฮะ
เป็นล้อยาง
บ่ ตัวไฟน่ะ มันขึ้นไอ้นั่นเขาว่า
บ่ที่ว่าอันนี้ไหมอันดังฮือมันเป็นยางบ่ มันเกียร์บ่
ไม่ใช่ไม่ใช่เกียร์
เป็นยางบ่
เป็นยาง
ยางอือเวลาขี่น่ะ
เออ ยาง
ยางแมงพี่ดัง
ลูกปืนมันนี่เขาบอกลูกปืนมันอีนี่
ฮะ
ลูกปืนมันต้องไปเฮ็ดลูก หยังก็ไปเกี่ยวกับลูกปืนมัน
เอาเปลี่ยนยางเขาบ่ท่วงให้เด้อ
ฮะ
เปลี่ยนยางเขาบ่ท่วงให้แล้วเขาท่วงให้เด้อ
บ่แม่นเขาบอกให้ไปใส่อะเจลบอกเจลบีหยังบ่รู้นำเขา
เอออาจจะรีลูกปืน
อืมอันจะเป็นลูกปืน แต่ว่าอันมันขึ้นเครื่องหั้นมันขึ้น ขี่รถ เกียร์โลเขาบอก <laughs>
เพราะว่าที่แรกเขาออกตัวว่า
อืม
ถอยหน้าวันนี้มันมาลงมาเกียร์สองขันเที่ยวเขาโยกออกอ่ะมันออกว่าอะไรข้ามมาใส่เหรอเขาโยกไปโยกไม่ฮะน่ะ
อา อืม
ถ้ามันได้ล่ะ
ก็นั่นล่ะ
เออ
อืม
แต่มันก็ขึ้นรูปมันเอา
เออก็นั่นล่ะ
มันก็ขึ้นรูปมันนี่นะมึง
ร รอบมันบ่ได้มันเลยขึ้นมันเตือน
เออ
มันเตือน นั่นล่ะ
แต่ว่ามันเกียร์ไปนัง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
มันเสียงเกียร์มาดัง
เขาเช็กเรียบร้อยหมดแล้ว
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันเสียงเกียร์
ไม่ใช่เกียร์ไม่ใช่อะไรทั้งสิ้น
เสียงยางเดียว
ศูนย์เข้าศูนย์
ตัวนี้มันก็ยังมันปะตัวนี้มันก็ดังมันปะ
ฮะ บ่ดังดังแบบดังนิดเดียว
เสียงยางเสียงยาง
แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยดังคักอีหลี
เออ
ตอนขับไปศูนย์น่ะดังคักอีหลีตอนนี้บ่ดังแล้ว
เออ
อืมไคแน่แล้ว
ทำไมไม่ได้ดังอือ
บางเช้านี่โอ้ย
เออแมน
ปานเสียงมอไซค์เดินบ่เป็น เหยียบมา120บ่เป็นหยัง
แมนบ่
อืม
โอ้เอา
โอ้คือเด็กน้อยแท้มา ฮะ
เอาไปปูนเอาไปปูนตัว
แล้วแต่ อืม
เอาไปปูนยกปูนกับยกปูน ยกปูนอะไรเนี่ย
แต่ที่มันแรงตรงนั้นน่ะค่อยไม่แนะนำ เสื้อค่อย ก็เรียนจบป .6 มา
อืม ปูสาดหลายเติบแล้วพี่น้อง โอ้ยพู้นน่ะ บรรยากาศนะครับสดๆนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
จอดไหนรถอ่ะ
จอดไหน ฮะ โอ้นี่ดีกว่า ฮะ พูดแล้วจะเอาเข้ามานี่
สาวเสือเขียวคืองามเถอะวะ ไม่ไปรถตัด ไปแมคโครครับไปรถตัด รถตัดอยู่ฝั่งตรงข้ามครับไม่ได้เข่า ไปแมคโครครับ เขาไปเห็นอย่างได้ว่าไปแมคโคร
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับผม พี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ